ฮะ
หนึ่งภู
ได้ขนาดนี้
อีกอันหนึ่งเดียวแม่
กินเลยครับ กินเลย
นี่ไงไม่มีคนเหรอ
ดูคนนี้กิน คุ้มค่าซื้ออยู่ <laughs> แต่อีคนนี้กินเยอะ อีคนนี้ก็กินเยอะ คุ้มค่าซื้ออยู่
อันนี้หาอันนี้หาเห็บอันนี้ตัวพ่อ อันนี้ตัว
ก็จงเห็นที่แปลงนั่นเลย
เออพี่แบมจะกินใส่
แต่ก็เห็นมา
เอาวางไว้เอาวางไว้ เอาวางไว้ในนั้นแหละลูกเอาวางไว้
อันนี้ขอแฟน
อ๋อ แม่ปอกแค่ภูเดียว ลูกเนี้ยเหลือสามภูที่ยังไม่ได้ปอกเนี่ย
1/4เอง
1/4แล้วกินแค่1/4แต่ว่ามันเป็น1/4ชิ้นที่ใหญ่
แค่25%
ประมาณ30%แล้วกัน ถ้า1/4มันคือ25ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เหมือนเรากินแบบ ชิ้นที่มันใหญ่ อาการมันเป็นยังไงชะ
ตอนนี้จะเป็นโรคทุเรียนแล้ว โรคทุเรียนแดดไม่ใช่โรคทุเรียนแดดแต่จะเป็นโรคแดดเฮ้ยอะไรของพี่แป๋
กินได้ครับ กินเลยครับลูก
กินมื้อนี้เลยนะ
ได้เดี๋ยวแม่ปอกให้พี่แปมใหม่ มันเหลือเยอะอยู่
พูดเดียวมันได้เยอะมากเลย
เดี๋ยว